ข้อ 11 กันเลยนะคะ ข้อ 11 โจทย์ถามว่า ในรูปกลำแสงขนานเข้าหาระบบเลนส์ไปโฟกัสที่จุด A ในรูปขลำเลนส์นูนกับเลนส์เว้าคู่เดิมสลับที่กันทำให้ลำแสงไปโฟกัสที่จุด B จงหาระยะห่างของเส้นประ AB ในหน่วยเซนติเมตร ทีนี้เรามาดูรูปกัน อันนี้ก็คือรูปกอที่เขาบอกตอนแรกเนาะลำแสงขนาน เข้ามาที่ระบบแล้วก็มาอยู่ได้เกิดภาพที่จุด A เนาะ ส่วนรูปขอเนี่ยก็ขนานเข้ามาแต่ว่าเลนส์สองอันนี้มันสลับที่กันใช่ปะอันนี้เว้านูนอันนี้เป็นนูนเว้า สลับที่กันแต่ดันภาพมาเกิดที่จุด B ก็คือภาพไม่ได้เกิดที่ตำแหน่งเดียวกันเนาะ แล้วเขาก็ถามว่า <coughs> เส้นประ A กับ B เนี่ยห่างกันเท่าไหร่ในหน่วยเซนติเมตรก็คือตรงนี้เนาะ นี่ช้อยข้อ1 0ก็คือ เกิดภาพที่ตำแหน่งเดียวกันเลยข้อ2 5ข้อ30ข้อ4 20และก็ข้อ5 30นะคะ <coughs> โอเคทีนี้ เราก็มาเริ่มคิดกันเลยเนาะ เราคิดที่ภาพกอก่อนแล้วกันเนาะ ภาพกอ โอเค ก็คือมันมีเลนเว้าใช่ไหม แล้วก็ต่อด้วยเลนนูน ซึ่งเขาบอกว่าลำแสงอ่ะมันขนาน เข้ามาถูกไหม ซึ่งปกติลำแสงขนานอ๋อแล้วก็ ในรูปเนี่ยเขาบอกมาด้วยบอกความยาวโฟกัสมาด้วยว่าของเลนเว้าเป็น-10แล้วก็เลนนูนเป็น10เนาะ โอเคแล้วก็เขียนไว้เลย ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าลำแสงขนานเข้ามา ของเลนเว้าอ่ะมันก็จะกระจาย มันกระจายแสงใช่ปะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วแสงอ่ะมันก็จะมาตัดกันเกิดเป็นภาพ เสมือนใช่ไหม ซึ่งจุดที่มันตัดกันเนี่ยจะมีระยะห่างจากเลนเท่ากับอะไรรู้เปล่า ก็คือเท่ากับความยาวโฟกัสก็คือ10เซนเนาะเพราะฉะนั้นจุดเนี้ย มันจะห่างจากจุดศูนย์กลางเลนคือ10เซน ทีนี้ จุดนี้ที่เกิดขึ้นน่ะมันก็จะเป็นเหมือนวัตถุที่ส่งแสงมา ที่เลนนูนต่อ ใช่ปะ เพราะว่ามันเป็นระบบเลนเนาะที่มีเลนสองอันติดกัน แล้วภาพอ่ะก็จะมาเกิดที่เส้นประ A เนาะ อันนี้แปลว่า สมมุติว่าเรามองไม่เห็นเลนเว้าแล้วเพราะว่าเราคำนวณตรงเลนเว้าไปแล้วใช่ปะแสงขนานมาเกิดภาพที่จุดนี้ พอภาพที่จุดนี้มันก็จะมา เกิดการรวมแสงกันที่เลนนูนใช่ปะ แล้วก็เกิดภาพมาที่จุดเนี้ยพี่วาดไม่ตรงเนาะ เกิดภาพมาที่จุดนี้เนาะ ซึ่ง อันเนี้ย มันก็เป็น ระยะอะไร อันนี้ก็คือระยะวัตถุใช่ปะ ส่วนอันเนี้ย เลนนูนกับเลนเว้าอ่ะอยู่ห่างกันเท่าไหร่ เราไม่รู้ใช่ปะเราก็สมมุติให้เป็น x เพราะว่าเขาไม่ได้บอกมาเนาะ ว่าเลนนูนกับเลนเว้าห่างกันเท่าไหร่ ทีนี้ทำยังไงต่อ ก็นี่เลย ให้ s อันนี้เป็น s กอไก่แล้วกันนะเพราะว่าเราคิดภาพกอไก่ กอไก่ โอเค ก็ จากอันเนี้ยเราพิจารณาที่เลนนูนใช่ปะ เราก็จะได้ว่าระยะ เปลี่ยนสีปากกาดีกว่าเนอะ ระยะภาพ เท่ากับ s กอไก่ใช่ไหม ระยะวัตถุ ก็คือจากวัตถุมาถึงเลนนูนก็คือ10บวก x ถูกไหม10บวก x แล้วความยาวโฟกัส เท่ากับเท่าไหร่เขาบอกมาแล้วก็คือ10ทีนี้เราก็แทนค่าสูตรเลยสูตรที่เราจะใช้ก็คืออันนี้1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s 1ส่วนความยาวโฟกัสเท่ากับ1ส่วนระยะวัตถุบวก1ส่วนระยะภาพเนาะ เราก็แทนค่าจะได้เป็น1ส่วน10เท่ากับ1ส่วน10บวก x บวก1ส่วน s กอไก่ โอเค ทีนี้เราก็คิดเลขธรรมดา เราก็จะได้ย้ายข้างสมการเนาะก็จะได้1ส่วน s กอไก่เท่ากับ1ส่วน10ลบ1ส่วน10บวก x คิดเลขออกมาจะได้เป็น10บวก x ลบ10หารด้วย10คูณ10บวก x 1ส่วน s กอไก่ จะได้ ยังไงต่อ1ส่วน s กอไก่เท่ากับ10ลบกันก็ได้0เนาะก็ได้เป็น x ส่วน10คูณ10บวก x ทีนี้ อันเนี้ย เราได้1ส่วน s แต่กอไก่เท่านี้ใช่ปะ พอตบขึ้นมาปุ๊บก็คือสลับที่สองข้างก็จะได้1ส่วนได้ s กอไก่เท่ากับ10คูณ10บวก x หาร x เนาะ ทีนี้เราก็เก็บค่าอันนี้ไว้ก่อน เสร็จแล้ว เราก็มาดูว่า ในรูปขอไข่เนี่ย ค่าที่ได้เป็นยังไง ขอไข่ ขอไข่มันคือเหมือนกันเนาะแต่ว่าจะเป็นเลนส์นูนอยู่หน้าเลนส์เว้า โอเคก็จะเป็นภาพหน้าตาแบบนี้ ก็เกิดภาพที่จุด B ก็คือเส้นประ B เนาะ เป็นแสงขนานเข้ามาที่เลนส์นูนเหมือนกันเลย แต่ว่าเลนส์นูนอ่ะมันทำหน้าที่รวมแสงใช่ปะเมื่อกี้เลนส์เว้าเรากระจายออกอย่างนี้เนาะแล้วก็มาตัดกันจุดนี้ใช่ปะแต่เลนส์นูนอ่ะมันรวมแสง แล้วก็ภาพอ่ะจะมาเกิดที่ความยาวโฟกัสซึ่งเท่ากับ 10 เซนเหมือนกัน เพราะว่าเขาบอกมาว่าความยาวโฟกัสเลนส์นูน10ความยาวโฟกัสเลนส์เว้าก็10เนาะแต่ว่าความยาวโฟกัสเลนส์เว้าเนี่ยมันจะมีค่าเป็นลบ เนาะ โอเค แล้วภาพที่เกิดขึ้นจากเลนส์นูนเนี่ยก็จะมาเป็นวัตถุต่อให้กับเลนส์เว้าใช่ไหม ทีนี้ เราก็ไม่รู้ว่า ระยะตรงนี้มันเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเมื่อกี้อ่ะในภาพกอไก่อ่ะเรากำหนด อันนี้ภาพกอไก่เรากำหนดให้เลนส์นูนกับเลนส์เว้าห่างกัน x ใช่ปะ ในข้อนี้อ่ะ เลนส์นูนกับเลนส์เว้ามันก็ต้องห่างกัน x เหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่ามันวางเหมือนกันเลยแค่สลับที่เฉยๆเนาะ โอเคเพราะฉะนั้นเลนส์นูนกับเลนส์เว้าก็ต้องอยู่ห่างกัน x แปลว่าตรงนี้มันคือ10ลบ x ใช่ไหมเพราะว่าบวกกันต้องได้ x โอเค แล้วภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมาเกิดที่จุด B แล้วก็สมมุติระยะทางเนี่ยให้เป็น s แดชขอไข่ก็คือระยะภาพ เนาะ ทีนี้ ทำไงต่อ เราก็ใช้หลักการเลยเดิมเลยเนี่ยอันเนี้ย ระยะวัตถุ จะเป็นอะไรระยะวัตถุจะเป็นอะไรก็นี่เนาะ วัตถุอยู่ตรงนี้มาถึงเลนห่างกัน10ลบ x เพราะฉะนั้นระยะวัตถุในข้อนี้คือ10ลบ x เซนติเมตรเนาะ ส่วนระยะภาพ เนี่ยก็คือ s ขอไข่ ก็คือจากเลนมาถึงจุดที่เกิดภาพใช่ไหมก็เป็น s ขอไข่ แล้วก็ ความยาวโฟกัสเขาบอกมาอยู่แล้วว่ามันคือลบ10เซนเนาะ เราก็แทนค่าสูตรเดิมเหมือนกัน แทนค่าสูตรออกมาก็จะได้เป็น1ส่วนลบ10เท่ากับ1ส่วน10ลบ x ลบ มาบวก 1ส่วน s dash ขอไข่ ใช่ไหมตามฐานะก็คือเราแทนค่าลงไปเนาะ ทีนี้สิ่งที่เราได้ออกมาก็คือ1ส่วน s dash ขอไข่เท่ากับ1ส่วนลบ10ลบด้วย1ส่วน10ลบ x คิดเลขต่อ ก็จะได้1ส่วน s dash ขอไข่เท่ากับ ดึงลบออกมาก็ได้เป็น x ลบ10บวก10ส่วน10คูณกับ x ลบ10ได้1ส่วน s dash ขอไข่เท่ากับ ลบ x ส่วน10คูณ x ลบ10ได้ s dash ขอไข่เท่ากับ10คูณ x ลบ10ส่วนลบ x อันนี้สิ่งที่เราได้ ระยะภาพในรูปขอไข่ ก็คืออันนี้ใช่ปะ ซึ่งระยะภาพในรูปขอไข่เนี่ยมันคือจุดไหนถึงจุดไหน มันคือจากเลนเว้ามาถึง B ใช่ไหม ซึ่งมันก็คือ ระยะเท่ากับ10คูณ x ลบ10หารด้วยลบ x เนาะ เราก็เอาลบ มาคูณทั้งบนและล่างก็จะได้เป็น10คูณ10ลบ x หาร x แทน แล้วระยะจากเลนนูนมาถึง A เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ก็คืออันที่เราคิดไปแล้วเนาะ ซึ่งมันก็คืออันนี้ไง อันนี้ เพราะว่ามันคือระยะภาพกอไก่ซึ่งวัดจากกึ่งกลางเลนนูนมาที่จุด A ใช่ไหม มันก็คือ10คูณ10บวก x หารด้วย x ทีนี้เขาถามว่า A กับ B ห่างกันเท่าไหร่ เราก็ต้องเอาอันนี้มาลบอันนี้ใช่ไหม A ห่าง จาก B 10คูณ10บวก x ลบหารด้วย x ลบ10คูณ10ลบ x หารด้วย x ได้ค่าเท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ มันมี10ส่วน x เหมือนกันก็ดึงออกมาเลย ได้เป็น10บวก x ลบ10ลบคูณลบเป็นบวกเนาะ ก็กลายเป็นบวก x จะได้เท่ากับ10ส่วน x 10ลบ10ได้0 x บวก x ก็ได้ 2x จะได้เท่ากับ20มองเห็นไหม เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ20เซนติเมตร ตอบข้อไหนเอ่ย20เซนตอบข้อ4นะคะ ซึ่ง สิ่งความรู้สำคัญสำหรับการทำโจทย์ข้อนี้เนี่ยก็คือ 1ลำแสงขนาน เข้าเลนส์เว้า จะเกิดภาพที่จุดความยาวโฟกัสหน้าเลนส์เนาะก็คือด้านเดียวกับที่แสงเข้าอย่างนี้ มันจะกระจายใช่ปะแล้วก็มาตัดกันที่จุดนี้ซึ่งมีระยะห่างเท่ากับ f ของเลนส์ แล้วถ้าเข้าเลนส์นูนล่ะ อันนี้คือลำแสงขนานเท่านั้นนะที่จะมาตัดกันที่ความยาวโฟกัสนะ ถ้าเข้าเลนส์นูนก็อย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่าเลนส์นูนมันเป็นเลนส์รวมแสงเพราะฉะนั้น ภาพที่เกิดจะเกิดตรงนี้เกิดอันนี้คือเกิดหลังเลนส์อันนี้คือเกิดหน้าเลนส์เนาะหน้าเลนส์คือด้านที่แสงเข้า อันนี้ก็เป็นความยาวโฟกัสเหมือนกัน สิ่งที่สอง ที่เราจะต้องรู้จาก เพื่อที่จะแก้ไขโจทย์ข้อนี้ได้ก็คือ ความยาวโฟกัส เลนส์นูนเป็นบวก เลนส์เว้าเป็นลบเนาะคืออันนี้มันโชคดีตรงที่โจทย์เขาบอกมาอยู่แล้ว ดูจากภาพเนาะเขาบอกมาอยู่แล้วว่าเลนส์นูนเป็นบวกเลนส์เว้าเป็นลบใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดโจทย์เขาไม่บอกมาเนี่ยเราก็อาจจะคิดเลขผิดได้เพราะว่าเครื่องหมายมันผิดเนาะการย้ายข้างสมการอะไรเงี้ยก็จะผิดตามไปด้วย สิ่งที่3ที่ควรรู้ก็คือสูตรอันนี้เลย1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash ซึ่ง f คือ ความยาวโฟกัส s คือระยะวัตถุ ก็คือวัดจากวัตถุไปถึงเลนส์เนาะ s dash คือระยะภาพ ก็ง่ายๆเลยภาพก็คือวัดจากเลนส์ไปยังภาพที่เกิดขึ้นนั่นเอง ก็สรุปความรู้ง่ายๆที่ต้องใช้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ4เนาะอย่างที่ได้เฉลยไปให้ดูนะคะ